ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแอดราศีสิงห์นะครับ ที่เข้ามาแคป หุ้นผมแล้วไปลงในกลุ่มนะครับ นะ ก็ยังไงก็แคปไอ้คลิปนี้ด้วยไปลงด้วยนะ อยากรู้ที่มาที่ไปยังไงครับ ดูนะ อันนี้ผมลงฮั่งเส็งบ่ายถูกไหมครับ ผมลงฮั่งเส็งบ่ายนะ มีหมาตัวนึงครับ เอาไปแคปพอผมไปลง <laughs> อันนี้ไต้หวันก่อนเนาะ อันนี้ฮั่งเส็งบ่าย ฮะมันเอาไปเคลมของมันเป็นแอดราศีสิงห์ <laughs> โอ้ยคิดเองดิไอสัตว์ฮะ คิดเองนะ และมันเอาไม่ใช่เอาหุ้นเดียวครับ มันเอาไต้หวันไปด้วย อันนี้ไต้หวันไต้หวันมาตอนเช้า ถ้าใครอยากรู้ว่าผมว่างอะไรลองไปดูนะ ตรงกันทุกอย่างเลย ขยันขยันแคปจริงๆเนี่ย ฮะ คิดเองนะครับ คิดเองผมสมองมี โอ้โหไอ้นี่หน้าด้านครับถ้าคนไม่มาบอกผมผมไม่รู้นะเพียงแต่ว่าตอนนี้มีหลักฐานแน่นไง มันแคปทั้งหน้าจอเลย แคปทั้งเอาแคปที่คลิปผมเลยครับนะครับแอดราศีสิงห์ครับมึงไปคิดเองนะไอสัตว์ ไม่ใช่สัตว์นะสัตว์สอเสือสอเสือ ไม่อากาศสอเสือนะครับ ไม่หยาบนะ เห็นว่ามีคน เห็นมีสสด่ากันว่าไม่หยาบผมก็เลยเอาอย่างนั้นมาคงไม่หยาบนะครับ คิดเองครับ นะคิดเองเถอะแล้วก็แคปเนี่ยแคปประโยคเนี่ยหรือไม่ก็อัดบันทึกเสียงไปลงในกลุ่มให้ฟังนะว่า ผมด่าคุณนะครับแหมทำไปได้ บ้าจริงคิดเองไม่เป็นไง ไอ้นี่มัน เป็นใครเนี่ย ถ้าใครรู้จักนี่ช่วย ถ้าเจอหน้าเจอตาช่วยไปคอมเมนต์หน่อยนะบอกว่ามีหัวสมองใหม่คิดเองนะครับ นะ ขอขอบพระคุณครับ คิดเองนะ ไอ้ราศีสิงห์แอดราศีสิงห์สักกระเบือ เออทำไปได้